ครับสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย วันนี้ผมก็จะมาตามหาจี้เครื่องรางให้คิมุนนะ ก่อนที่จะไปจับนะครับ มาดูกันว่ามีจี้ไหนเข้ามาบ้างนะ ส่วนความสามารถผมอธิบายไว้คลิปที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาดูแล้วกันว่ามีจี้ไหนเข้ามาบ้าง แล้วก็จะไปจับให้ท่านผู้ชมดูนะ จี้แรกครับจี้ใหม่ครับปืนหมัดเซี่ยจื้อจี้รองลงมาจี้ใหม่เหมือนกันครับรองเท้ากักขังยูนิคอร์น จี้ต่อมาครับเกาะลอยฟ้ารุมดำจี้ต่อมาครับการ์ดเชิญกับดัก จี้ต่อมาครับตุ๊กตาซัมเมอร์ จี้ต่อมาครับหมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะวันนี้ผมก็จะมาตามหา หมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะครับก่อนที่จะไปจับนะครับผมขอฝากร้านของผมแล้วกันครับขาย ID เกมเศรษฐีนะซึ่ง ID ก็ราคาไม่แรงนะครับส่วนราคาแรงก็จะมี costume เนาะ ก็ที่ลงใหม่เลยครับ270 บาทนะก็จะได้ตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่นี้ก็ไม่ค่อยมีของสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ปิดเกาะลอยฟ้าหลุมดำให้แล้วเนาะซึ่งมันเป็น buff ของน้องครับ buff หมดมันก็จะเล่นได้ต่อนะครับส่วนจี้อื่นๆก็ลองหามาใส่ดูนะครับแล้วก็ลองลงมานะครับก็คือออกแล้วนะครับ 1,300 เนาะก็ได้อัญมณี costume ของเทพีเนกี้นะซึ่งคุ้มมากนะครับ 1,300 อัญมณี costume บวกตำนานก็ 1,100 แล้วอ่ะแล้วก็ทั้งจี้ทั้งอะไรเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนในดีนี้ออกไปเนาะคนที่ซื้อเนาะ แล้วก็ลองลงมาครับพวกนี้มันก็ขายออกหมดแล้วนะแล้วก็มีไอดีราคาถูกนะครับข้างล่างนะครับ เริ่มต้นที่25 บาทนะครับแต่ก็ยังไม่ออกเนาะ แล้วก็มีตัวตีบอสอันดับ1เนาะ60 บาทอันนี้ก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็เปิดขายเรื่อยๆเนาะซึ่งเขามารับชมมาติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันค้นหาชื่อ nammo-mos มันคงจะไม่เจอนะครับเพราะว่าคนติดตามยังน้อยอยู่เลยซึ่งมันยังไม่ดังเนาะประมาณนั้น ส่วนคิมุนของผมเนี่ยจี้ข้างล่างก็ใกล้จะครบแล้วนะครับเซตนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะมีเนลเทสแล้วก็มี โดนก๊อปปี้ซูเปอร์ดิเมนชันนะซึ่งจี้นี่ก็ถือว่าเป็นจี้ยอดนิยมนะครับ โอเคมาตามหาหมวกครับซึ่ง ID นี้ผมก็จับแล้วผมก็ จะไปขายนะ ก็ผมก็จับก่อนแล้วก็ค่อยตีราคาท้ายคลิปแล้วกัน ว่าจะขายเท่าไหร่เนาะ โอเคครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 8,559 เนาะแล้วก็ตอนนี้ผมมีลูกอมดาว 111,353 เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าปิด G ดาร์กได้ 1G แน่นอนเข้าเป็นลูกอมดาวมาแต่ก็สะสมถึง 14,000 ถึง 15,000 เนี่ยเขาเรียกว่าปิดการ์ดตัวละครในอีเวนต์ได้เลยนะ ซึ่งคุ้มมากนะสำหรับใครที่จะเข้ามาซื้อ ID นี่เนาะแต่ผมคิดก่อนว่าผมจะขายเท่าไหร่ ผมก็อาจจะขาย ไม่299ก็320 320แบบต่อได้อะ ก็จะขายเขาเรียกว่า280ก็ได้ต่อลงมา น่าจะขาย300ก็ได้ผมลงไว้ น่าจะ320นะ เอาเป็นว่าลงไว้320แล้วกันเพราะว่าเขาเรียกว่าจี้เชียงรางน้องก็ จะครบเลยเนี่ย ถือว่าเล่นได้เลยนะคิมมุนเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ ผมลงปุ๊บผมก็จะลงขี้มุนเลยนะ ลงขายครับลงขาย ก็ยังไม่ออกอะไรนะ คำนวณ A บวกนะครับมีโอกาสปิดเว้นสูงแล้วก็มีโอกาสปิดเว้นถูกนะครับคำนวณ A ธรรมดาเนี่ยมีโอกาสปิดเว้นแพงแน่นอนครับ ก็แน่นอนครับต้องแนะนำว่าให้มีเพชร 9,000 ขึ้นครับ ถ้ามีต่ำกว่านั้นก็ปิดได้แหละ อาจจะปิดได้แต่ก็เสี่ยงที่จะไม่ปิดเว้นนะครับ 9,000 ขึ้นเอาชัวร์เนาะ 6,000 กว่าเนี่ย ก็จับได้แต่มันเสี่ยงจะไม่ปิดเว้นนะครับผมก็เลยแนะนำ 9,000 เนาะแทบทุกคลิปเลย เดี๋ยวมันจะเสียดายเพชรนะครับถ้าไม่ปิดเว้นเนาะถ้ามีเพชรน้อยก็ พรุ่งนี้ก็ อีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนะครับ ผมก็จะจับให้ท่านผู้ชมดูเนาะ จับการ์ดตัวละครไม่ว่าจะการ์ดเก่าการ์ดใหม่ผมจับหมดนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยตอนนี้ผมก็คนติดตาม700กว่าอยู่เลย ซึ่งยังเปิดสั่งอะไรได้ไม่ได้นะครับก็ ช่วยกัน Subscribe นะเพราะว่าผมใส่สุดจับทุกเว้นแน่นอน ไม่พลาดสักเว้นนะครับ ก็บางเว้นผมก็ลงถึง 2-3 คลิปเลยนะ ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยกว่าปกตินะครับเพราะว่าเอา ID ไปขายเนาะ ก็เลยต้องจับ เยอะกว่าปกติจับเอธรรมดาออกมาเรื่อยๆเลยนะ ซึ่ง A บวกของผมเนี่ยหายไปไหนเนี่ย A บวกของผมยังไม่ออกเลยนะเนี่ย เงียบมากนะเนี่ย น่าจะปิดแผงนะดูทรงแล้วเนี่ย หมดไป จะ1,500แล้วนะ จะ1,500แล้วนะ A บวกยังไม่ออกมาเลย ก็จับไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะปิดเว้นนะ ถ้าใครได้บัญชีนี้ไปก็ถือว่าได้ลูกอมดาวลูกอมดาวในปิดจีได้1จีแน่นอนจีดาร์กด้วยเขาเป็นลูกอมดาวมานะ ค่าตัวละครก็หาเพิ่มอีกไม่กี่หมื่นเองลูกอมดาวอ่ะ ก็10,000อ่ะในการจับลูกอมดาวนะผมคิดว่าได้ถึง 3-4 หมื่นนะ อย่างต่ำก็ ไม่ขาด 35,000นะเว้นลูกอมดาว ต่อ 10,000 เพชรนะ ก็หาอีกไม่เท่าไหร่ ก็มีเพชร 10,000 เพชรก็ สามารถไปปิดลูกอมดาว 30,000 นิดๆ 30,000 กว่า 50,000 เนี่ย ก็มี 15,000 ก็สามารถปิดเว้นลูกอมดาวได้เนาะครับมีเพชร 15,000 ก็สะสมไปเนาะ สะสมไปเขาเรียกว่าจะปิดการตัวละครที่มันเข้ามาเลยอะ ก็ทำไมมัน เงียบเกินเงียบกริบเลยเนี่ย ไอ้บวกผมยังไม่ออกเลยเหรอ ยังไม่ออกนะ เฮ้ยทำไมมันล็อกเกินอะ คือมันจะล็อกเกินไปแล้วนะครับ ออกมาไม่ออกนะ เฮ้ย หมดหลายพันแล้วนะไม่ออกเลยเนี่ย ออกมาหนึ่งชิ้นหน่อยเหรอ เฮ้ยมัน จับผิดกล่องปะเนี่ยมัน เอธรรมดาออกไหมอะเอธรรมดามันออกแน่นอนครับ คำนวณ A บวกมันจึงจะมีปิดเว้นสูงเนาะนะ A บวกออก1ครับ อย่าบอกนะว่าเพิ่งออกมาตัวเดียว เอาไหนล่ะ ผมก็ลืมบอกเนาะสิ่งที่ไม่ได้หานะครับก็คือ A บวกนะครับ หา8นะครับแล้วก็ A ธรรมดาหา12นะครับแล้วก็จะมาแลก หมัดของเซียจื้อ S ให้ครบ4เนาะอันนี้ผมก็ลืมบอกเลยต้นคลิปแต่ผมก็บอกไว้คลิปที่แล้วแล้วล่ะแค่ใครเข้าไปดูเนาะผมก็บอกไว้แล้วเนาะว่าตามหาอะไรบ้างเนาะ A บวกออก2ครับเริ่มมานะ มันก็เงียบเกิน คือแบบมันหายไปเลยอะ 2,000 เพชรไม่เกี่ยวมันหายไปเลยนะ มันเพิ่งมานะเนี่ยซึ่งมันเพิ่งมาก็ก็ได้ ก็พันเขาเรียกว่าพันละตัวก็ได้เนาะปิดเว้นเหมือนกัน 8,000 นะ แต่แนะนำครับมีเพชร 9,000 ครับมีเพชร 9,000 ขึ้นก็ 9,000 ก็ จับได้เลยครับผมว่าปิดชัวร์แน่นอน ถ้าต่ำกว่านั้นผมก็ไม่แนะนำให้จับเนาะเดี๋ยวจะมาเสียดายเพชรเดี๋ยวมันจะท้อก่อน ก็เอาเพชรเยอะไว้ก่อน เอาชัวร์ไว้ก่อนเพราะว่าจี้ข้างหลังมันก็ สลับเว้นจี้สลับเว้นเนาะเขาเรียกว่าการตัวละครมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะ ดีกว่าเรามาเสี่ยงเนาะรออีกสักนิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันถูกใจจริงๆ ก็ได้อะเติมอะหมายถึงเติมนะได้ เติมก็สามารถปิดได้นะครับแต่ต้องมีเพชรเพียงพอด้วยนะ ไม่งั้นเราจะเติมเยอะนะครับ เติมที่คุ้มที่สุดนะผมก็คิดว่าบัตรผ่านหรือแพลตินัมนั่นแหละ คุ้มสุดแล้ว ไม่มีอะไรคุ้มเท่าบัตรผ่านกับแพลตินัมแล้ว นอกจากเว้นที่มันการตัวละครที่มันให้ซื้อเพชรเยอะๆจริงๆอ่ะนั่นก็คุ้มเหมือนกัน แต่แพลตินัมก็เติมธรรมดาเนี่ยแพลตินัมดีกว่านะครับ แพลตินัม179ก็ได้ 2,700 เพชรมาเลยนะแล้วก็ได้หินเพชร อะไรประมาณเนี้ยได้หินเพชรด้วย ก็รวมๆแล้วก็น่าจะได้ 30,000 เอ้ยไม่ใช่ 2,000 เอ้ย 3,000 นิดๆเสียจื้อครับ เสียจื้อสุดแกร่ง A บวกครับออกมา3แล้วนะ เพิ่งออกมา3ตัวอยู่เลยเนี่ย ตัวละพันนั่นเนี่ย ตัวละพันกว่านะเนี่ยตอนเนี้ย เพราะตอนนั้นผมมีเขาเรียกว่า เท่าไหร่นะ 8,500 เนาะ 8,500 ก็ตกตัวละตอนนั้นผมมี 8,500 ก็ตอนนี้หมดไปแล้วนะ เขาเรียกว่า 3,400 ก็ตกตัวละพันกว่าครับ พันนิดๆ อย่างมันอวยเสียจื้อครับเสียจื้อผมขาดเยอะอยู่นั่นแหละ เปิดของขวัญมันหมดก่อน น่าจะปิดอยู่มั้งพันละตัวก็ได้ พันละตัวก็โอเคแล้ว จึงคลิปนี้มันไม่อวยแต่คลิปที่แล้วผมปิดไปหาพันอวยมาก อวยเกินอ่ะ มาไหมไม่มาครับ ไม่มานะ หมวกบิสกิตก็มีถอยต่อแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับป้องกัน skill บังคับย้าย2ครั้ง แล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน ก็กันเสกได้ในระดับหนึ่ง ไม่มานะ ไม่มาครับ มันจะเงียบเกินไปแล้วนะครับไม่มานะ มาไหมไม่มาครับ แสงไม่มาให้รุ่นเลย อ่ะ เฮ้ยมันเงียบเลยนะเนี่ยมันเงียบเกินไปแล้วนะเนี่ย มันจะไม่ปิดเว้นเอานะ เขามันจะเงียบขนาดเนี่ย มันก็ล็อกเกินบัญชีนี่มันรู้สึกว่ามันล็อกมากเลยนะเนี่ย เสี่ยงมากเลยนะ 4,000 นี่จะไม่ปิดเว้นเนี่ยขาดเยอะอยู่นะ ขาด A บวกเยอะอยู่นะ หวังว่ามันจะปิดเว้นนะครับ แสงไม่มาให้รุ่นเลยแสงมาหน่อย ไม่มาเลยนะ แสงมาไหม แสงไม่มาให้รุ่นก็เปิดเลยครับ แสงมาไหมไม่มาคือเฮ้ย แสงมาครับตัวต้องมาแล้วไม่มาว่ะ อ้าว เกิน โหวันนี้ทำไมมันล็อกเกินนะครับ อ่ะมาแค่แสงครับเผาเพชรไปเรื่อยๆ เอามาแค่แสงอีกตามเคยครับ โห ซึ่ง เพชรผมหน่อยลงเรื่อยๆแล้วนะ เอามา สักตัวไม่ออกเลยอะ ไม่ออกเลยนะครับแต่ A บวกออกมาเอ้ย A ธรรมดาออกมาเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ย ออก4แล้วมั้งเนี่ย ออก4ตัวครับ ล็อกนะครับล็อกมากอะ ตัวละพันไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย ตัวละพันอาจจะไม่พอนะครับ เพชรเนี่ยไม่พอออกมาได้โอ้ไม่มาว่ะ มันจะล็อกเกินไปแล้ว เปิดไปเรื่อยครับ อาจจะปิดอาจจะเสี่ยงไม่ปิดเว้นเหมือนกันผมก็เลยแนะนำมีเพชร 9,000 ขึ้นไง อาจจะเสี่ยงไม่ปิดเว้นนะครับ มีเพชรน้อยเนี่ยหวาดเสียวมาก ไม่มาเลยนะแสงอะ แสงไม่มาให้รุ่นเลยอะ เอามาแค่แสง อย่าพยายามที่จะเก็บครับขอขายออกแล้วกัน ขายออกสักนิดครับ ซึ่งมันเต็มมาไปจับต่อ ที่เชียงรางครับ50ไปเรื่อยๆต่อนะ โห ไม่มาเลยนะ เงียบเกิน เงียบมากเลย อ่ะออก5ครับ ขาดอีก3ตัวนะ พอมีรุ่นอยู่นะพอมีรุ่นปิดเว้นอยู่ ไม่มาครับ โหล็อกอีกแล้วนะครับ มันจะล็อกเกินไปแล้ว มาสักตัวครับมาสักตัว ให้มันมาสักตัวมันเหลือตัวละพันก็ยังดี ไม่มานะ โอ้ยแสงไม่มาเลย คะแนนกองของขวัญเต็มเอาเต็มเอาเลยนะจังหวะเนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่า เขาเรียกว่ามันล็อก คลิปที่แล้วก็ ถูกเกินคลิปที่แล้วปิดถูกเกินนะครับ ขอไม้อีกสักตัวครับมันจะได้ตกพาลาน จะได้มีโอกาสลุ้นปิดเว้นนะ แสงไม่มาเลยนะครับ เอามาครับมา เรียกพระลานมีโอกาสลุ้นครับ เรียกตัวเดียว เฮ้ยตัวเดียวปิดแน่นอน 2,000 นะ ชัวร์การันตีเลยเนี่ยปิดแน่นอน ดูในกล่องจดหมายก่อนนะผมได้สะสมกล่องมาไหม ขอเปิดแล้วกัน ไม่ได้นะ ได้7ตัวแล้วนะครับตอนเนี้ย7ตัวแล้วนะ เฮ้ยมัน อวยตอนเขาเรียกว่าท้ายคลิป ทำให้หวาดเสียวนะเนี่ย ปิดไหมไม่ปิดครับมาแค่แสงเนาะ มาไหม ไม่มานะ พอแน่นอนเนี่ย ปิดแน่นอนนี่ไงปิดเว้นครับ เดี๋ยวผมก็จะคิดคำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมรับไปทำไมเนี่ย30เพชรผมจะคิดคำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็จะบอกว่าผมปิดเว้นนี่ไปเท่าไหร่เนาะ ตอนแรกนะครับผมมีเพชรอยู่ 8,559 ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่ 1,689 ผมรับ 30 ไปเมื่อกี้ผมก็จะลบออกแล้วกันผมปิดเว้นนี้ไปที่ 6,840 นะ ให้ไปไหนเนี่ย10 เพชรเนี่ย นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหายไปไหน10 เพชร <laughs> โอเคครับผมปิดแว่นไปที่ 6,840 นะ อีก10 เพชรหายไปไหนครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างมันครับโอเคครับรับไปครับ หมัดของเซี่ยจื้อนะ ค่อยๆแลกนะครับเดี๋ยวจะแลกแสงแห่งเกียรติยศได้นะ ค่อยๆแลกไปครับ ก็คือปิดในเรทปานกลางนะ ก็ไม่ถือว่าแพงนะก็ถือว่า ไวอยู่มั้งไวแหละ ผมก็จะรับ หมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะครับ หลายๆคนก็คงเข้าใจ skill ของคีบมุนอยู่แล้ว ผมจะลงไปเขาเรียกว่าซึ่งออฟล็อกเอ้ยเขาไม่ใช่เด็เขาเรียกว่าจี้ข้างล่างมันดีมากเลยนะ ก็อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่สร้างอาคารครบ3หลังโอกาส 45% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนเนาะ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามได้2ครั้งมีโอกาส ส่งไปก่อล่าง2ครั้งเนาะใน1 turn เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันโดน Copy Super Dimension นะ ซึ่งเขาเรียกว่ามีโอกาส Copy เมียงแล้วก็ ซึ่งมันทับกับ skill ของน้องเนาะซึ่งมันก็เล่นได้แหละ แต่จี้ที่แนะนำก็คือ แค่คีมุนเนาะมันก็ทับ skill ของน้องก็รองเท้า Dimension น่าจะดีกว่า อยู่ไหนเนี่ยรองเท้า Dimension ขอเรียนหาแป๊บนึงนะครับ เนี่ยรองเท้า Dimension มันก็จะ ตรงกับคีมุนมากกว่านะครับ ที่ผมเอาโดนเนี่ยก็ใช้ได้หลายตัวเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรตอนนั้นเนาะก็เลยเอาโดนนี่ดีกว่า แล้วก็ใส่หมวกให้น้องไปก็น้องก็ถือว่าเล่นได้เลยนะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ลูกอมดาวก็สามารถไปปิดเวนจี้ได้เนาะหรือไปปิดเวนการ์ดเขาเรียกว่าสะสมเพชรหมื่นกว่าๆแล้วก็มาจับลูกอมดาว มันก็จะสามารถปิดเว้นได้เนาะก็ปิดเว้นในเขาเรียกว่า 50,000 ลูกอมดาวเนี่ยคือปิดเขาเรียกว่าการ์ดตัวละครได้เลยการ์ดก็เขาเรียกว่า10,000เนี่ยก็ได้ประมาณ3-4 หมื่นลูกอมดาวเนาะถ้าใครจะไปจับ เว้นลูกอมดาวไปจะออกการ์ดแต่ค่า100,000เนี่ยก็สามารถ แลกจีดาร์กได้เลยนะ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับส่วนอีเวนต์หน้าก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดจากการ์ดเก่าการ์ดใหม่ผมจับหมดนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ